นับถอยหลังเหลือเวลาแค่สองวัน ลูกสาวน้องมีนาก็จะย้ายจากกระบกคู่ไปอยู่สถาบันคชบาลแห่งชาติจังหวัดลำปางแล้ว ช่วงนี้หมอเจ้าหน้าที่พ่อต้าแม่จันก็เตรียมความพร้อมซักซ้อมการขึ้นรถลงรถให้กับน้องมีนา วันนี้มีการซ้อมใหญ่ ลูกสาวเดินขึ้นรถสุดชิล มีหมอเอิบกับพ่อต้าอยู่เป็นเพื่อนด้านหลัง ส่วนพี่จักรเป็นพลขับ แม่จันนั้นนั่งถ่ายคลิปความเก่งของลูกสาว พี่จักรพาขับรถออกนอกสถานที่ น้องมีนานิ่งมาก ไม่มีอาการตื่นกลัว เก่งที่สุดเลย ว่าแต่พี่จักรคะ แวะเซเว่นซื้อไวตามิลให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เป็นรางวัลสำหรับช้างเก่งๆแบบหนู ผลการซักซ้อมวันนี้ เต็มสิบให้ร้อยไปเลยจ้ะลูกสาว ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมหมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ในการดูแลน้องมีนาให้เติบโตแข็งแรงกันนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
เอาตูไปถู ใช่ป่ะใช่รถมีนาไหม ใช่ไหม
ดมกลิ่นอะไรลูก
ตื่นเต้นไหมลูก
กลิ่นอะไรลูก
โอ้มีจากเป็นสารถี จากว่ามีนามาเยี่ยมก็ตะเกียบ พามีนามาเซเว่น กลัวไหมลูกไม่กลัว มีนาเก่ง
เดี๋ยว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 มือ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 
มือแกเบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงล่ะทีนี้
แล้วให้พี่เดชเชื่อมเหล็กแล้วพี่
มาลงมามามามีนามาเร็ว มามามา
ต้องเชื่อมเหล็กเป็นอันนี้นะ นี่ไม่เอาเนี่ย
<laughs>